สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน168 bike เช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า CB 600F นะครับผม ปี 2016 นะครับ รถคันนี้นะครับ รหัสอยู่ที่เบอร์ 3 นะครับผม ใครสนใจนะครับ เข้าไปติดต่อทางแฟนเพจได้เลยนะครับผมหรือว่าโทรมาติดต่อสอบถามก่อนได้นะครับ เรามาดูของแต่งกันนิดนึงครับผม มีนะครับกระจกปลายแฮนด์นะครับผมคิ้วหน้าแต่งนะครับ มีท่อครับ แล้วก็ล้อครับ สีแดงโครเมียมนะครับผม เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงครับ ไปไหนก็เพราะนะครับผมคันนี้ เลขไมล์คันนี้ครับผมอยู่ที่ 23,436 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม ของแต่งชิ้นนึงนะครับ มีเบาะครับผม เบาะแต่งครับผม รถคันนี้นะครับ ใช้เงินเพียง 24,000 นะครับผม ออกรถได้เลยนะครับผม ราคาสดอยู่ที่ 254,000 บาทนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากแฟนเพจนะครับผมของ 168 bike นะครับ มีรถมากมายครับผมตอนนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ channel YouTube นะครับผม 168 bike นะครับ จะมีคลิปรีวิวรถต่างๆนะครับ ของทางร้านนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ 168 bike ครับ ขอจบเพียงนี้ครับ กับรถ CBR CB 650F นะครับผม ขอบคุณครับ